เราก็กำลังขับแมคโครอยู่นะครับอ๋อ เดินเดินเดินชิงคันใหญ่เต็มๆครับ รถแมคโครของจริงเลยนะคันนี้ ให้แล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ย G-Man Skibidi ไปแล้วไปรอพออีกแล้วรอพ่อก่อนดิ โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่ไหนนะเจ้าเปา โอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านไร่นายรุ่งนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีเข้ามาถึงจุดแรกที่เจ้าเปามาครับก็คือนี่เลย สะพานขึ้นไปสู่สวรรค์ตรงนี้ โอ้นี่เพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นทางที่แบบว่าเขาให้ขึ้นมาถ่ายรูปได้นะครับ นี่ สูงมากเลยนะแล้วเราก็จะเห็น วิวครับ รอบๆที่นี่เลยครับบ้านไร่นายรุ่งครับจังหวัดกาญจนบุรี โหบรรยากาศดีมากเลยนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมให้ดูทั่วๆก่อนเลยนะวันนี้เจ้าเปาบอกว่าจะเป็นมาริโอนะครับเฮ้ยเปาดูบนหัวเปา มองเลยมองเลยกระโดดตึ้ง โอ้ ได้แล้วครับ1เหรียญครับตอนนี้เดี๋ยววันนี้เราจะต้องไปสะสมเหรียญกันนะครับเพื่อนๆนี่โอ้โหเจ้าเปาเข้าทะลุมิติไปแล้วครับ
Okay.
ปุ๊บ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 ตามเจ้าเปาไปครับนี่ โหเป็นประตูเข้าไปนะเพื่อนๆถ่ายรูปได้สบายเลยนะเนี่ย นี่แล้วก็จะเห็นเจ้าเปาครับ กำลังนั่งเล่นเปียโนอยู่ครับ ไปเดี๋ยวเราไปฟังดนตรีจากเจ้าเปานะครับ
Okay.
ซึ่งเป็น นักดนตรีมืออาชีพครับ ตึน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  ตอนนี้แบบโหกดยังรัวกดยังรัว ขออนุญาตครับวันนี้จะเล่นเพลงอะไรให้เพื่อนๆฟังครับ ไปดีกว่าเฮ้ยเปา นี่เราพาวิ่งลัดเลาะไปนะครับไปตาม ทุ่งดอกไม้นะครับนี่เห็นไหมสีแดงแป๊ดครับ เดี๋ยวเราจะเมื่อคราวที่แล้วอ่ะเราเคยมาที่นี่แล้วเนาะแต่ว่าตรงเนี้ยจริงๆอ่ะเมื่อคราวที่แล้วอ่ะมันมีรถไฟอยู่เนาะ เฮ้ยแล้วรถไฟอ่ะ หายไปไหนอ่ะ หรือว่าวันนี้ภารกิจของเราก็คือจะต้องตามหารถไฟ จึงกระโดดมงตึงดึงโอ้ได้เหรียญเลยล่ะโอเคครับนอกจากภารกิจวันนี้เราเก็บเหรียญแล้วเราจะต้องตามหารถไฟครับเผื่อรถไฟอาจจะมีดาวไง ใช่ไหมแล้วเปาก็จะแปลงร่างเป็นตัววิบวับเลยนะพอแล้วเฮ้ยเหรียญได้เยอะเกินแล้ว เฮ้ยโอ้โหกระโดดนี้โอ้โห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 โอ้ยพอแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปหารางรถไฟกันแต่ว่าเราจะต้องหาจากที่ไหนอะที่จะมีโอกาสมีรางรถไฟได้อะ เฮ้ยตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอะ เฮ้ยมันมีรางรถไฟนี่นะ เฮ้ยถ้าสมมุติว่าเราเดินตามไปเรื่อยๆ เราก็อาจจะเจอรถไฟก็ได้นะเพื่อนๆ ไปครับตามเจ้าเปาไปครับว่า โอเค เราต้องลัดเลาะไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยแย่แล้วครับเพื่อนๆ ไซเรนเฮดเดินตามมาทางนี้ ไปเฮ้ยเหมือนเจ้าเปาจะเจอแล้วนะเพื่อนๆ ไปตามไปครับนี่เราเดินตามทางรถไฟมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ เหมือนเจ้าเปาจะเจอแล้วครับ
Yes.
เออใช่เฮ้ย รถไฟเราเหลือแต่ขบวนครับเพื่อนๆ หัวรถจักรหายไป เฮ้ยไปไหนเข้าไปดูดิ ใช่หัวรถจักรอะ เฮ้ยเนี่ยตอนเนี้ย คือรถไฟอะเหลือแค่ขบวนอย่างเดียวเพื่อนๆ แต่หัวรถจักรที่บังคับอะ
ตรงนู้น
ไม่อยู่อยู่ไหน ไหน มีที่บังคับเหรอ ไม่มี
แต่เราไปไม่ได้อะ
ใช่ หัวรถจักรเราหายไปเพื่อนๆไปดูว่าด้านหน้าจะเป็นหัวรถจักรหรือเปล่านะ ตามเจ้าป่าไปครับ ไป ฮึบ เฮ้ยเขาได้ ไปครับ ไปไหนครับวันนี้เราจะเดินทางไปที่ไหนครับ ปูนปูนฉึกฉัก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  ปูนปูนอ๋อมีที่สำหรับนั่งถ่ายรูปด้วยไหนคุณพ่อถ่ายรูปทีหนึ่งครับ โอเค ที่นี่นะครับก็จะมีแบบจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับนี่เจ้าเปาก็ถ่ายรูปอยู่นะครับ ที่รถไฟนะครับก็จะมีแอคด้วย อ๋อ นี่ มีเปลี่ยนท่าครับมีเปลี่ยนท่าครับเพื่อนๆ โอ้โหท่ารออย่างนี้ก็มีครับ หลังจากที่เราผ่านภารกิจครับ ตามหารถไฟแล้วเจ้าเปาก็ต้องมาทำงานต่อครับ เป็นคน ขนไม้ครับโอ้โหดู นี่ดูท่าการขนไม้ซะก่อนมียิงใยด้วยยิงยิงยิงโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ love love ด้วย นี่พนักงานอะไรเนี่ย โอเคครับไป ตรงนี้มีอะไรอ๋อตรงนี้มีกระถางต้นไม้ครับเพื่อนๆเฮ้ยข้างในมีอะไรครับ อ๋อเป็นชุดจานชามนะ อันนี้เป็นชุดจานชาม นี่ก็จะมีจุดที่เป็นร่มครับ ให้สำหรับแบบนั่งพักผ่อนได้ไหมร่มมากเลย โอเคครับไปเดี๋ยวเราจะตามกันต่อนี่รอบนี้เรามามีลำธารนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งคอสมอสทั้งหมดเลยเห็นไหม เต็มไปหมดเลยครับ นี่วิวนี้สวยมากเลยนะเพื่อนๆและสามารถมาถ่ายรูปได้ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งคอสมอสเหมือนกันแล้วก็จะมีทิวสนล้อมรอบไปตรงนี้หมดเลย ส่วนเจ้าเปาก็นี่ครับกำลังจะหาปลาอยู่ที่ลำธารของเราครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปตามทางก่อนเฮ้ยแย่แล้วครับเพื่อนๆไซเรนเฮดกระสือวิ่งตามมาเร็วๆเจ้าเปาเร็วเข้าไปหนีในบ้านก่อนเร็วไปครับตามเจ้าเปาไปที่บ้านเราก่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเข้าบ้านก่อนเลย ฮึบโอ้ย ดูเราเข้ามาอยู่ในบ้านครับดูดิ โอ้โห บรรยากาศดีมาก ยังมีเปียโนเหมือนเดิมนะเนี้ยมีหนังสือให้อ่านด้วยเหรอ โอเคครับเราก็จะมาเล่นเพลงอีกสักหนึ่งรอบนะครับ โอ้โห วันนี้เราเล่นเพลงอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะแล้วก็จะมีโซฟาตรงนี้นะ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็ถึงเวลาอาหารว่างของพวกเรานะครับ อาหารว่างของพวกเราคืออะไรครับ นี่ไงอาหารว่างของพวกเรา ว่างเปล่าเลย <laughs> ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง ได้ครับเดี๋ยวเราให้เจ้าเปาได้พักผ่อนในบ้านอันแสนสวยของเจ้าเปาสักแป๊บหนึ่งครับ นี่ข้างบนนะ ก็จะมีแบบดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลยเห็นไหม นี่โอ้
คือสิ่งที่เด็กวัด
บรรยากาศดี อ๋อโอเคโอเคเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย่อย่างเงี้ยใช่ไหม ตอนนี้เราพร้อมกับการรับชมผลงานของเจ้าเปา ในชื่อเพลงว่า อะไรอ่ะ <laughs> เอามาน้องมาเป็นบรรยาโอ้โหเปาเดี๋ยวเล่นเปียโนแล้วก็จะเอาเพลงอีสานเลยนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนอกบ้านนะเนี่ยเพื่อนๆนี่เห็นไหม มีควันขึ้นด้วย เฮ้ย หรือว่า ทำไมตรงนี้มีควันขึ้นนะ หรือว่าจะมีคนมา ย่างไก่กินแถวนี้
ไม่ได้
<laughs> โอเคโอ้พ่อก็นึกว่าเห็นควันขึ้นตรงนี้นึกว่ามีใครมาย่างไก่กินโถ่เอ้ย นี่อันนี้ก็จะให้ดูวิว ด้านในนะครับอันนี้นี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นภาพวิวด้านในครับ โอ้สวยงามครับก็คือแบบมุมถ่ายรูปเยอะมากครับทั้งสองด้านเลยนะครับเพื่อนๆแบบมาถ่ายรูปกันได้เลย แล้วก็มีที่ให้แบบเราดูเยอะแยะเลยครับ ส่วนฝั่งนี้ครับก็จะเป็นทุ่งคอสมอสเช่นเดียวกัน ดูสิโอ้โห เต็มไปหมดเลย นี่ครับตอนนี้เราก็มาแวะชมน้ำตกที่อยู่หน้าบ้านเราครับเพื่อนๆบรรยากาศดีครับ เฮ้ยแย่แล้วเปาไซเรนเฮดมาทางนู้นเร็วๆหนีเข้าบ้านแล้วก่อนไปครับ เฮ้ย มา ดีนะเรามีบ้านอยู่ครับเราก็เลยไม่ต้องกลัวอะไรครับ ครับตอนนี้เราก็เดินออกจากบ้านของเราแล้วครับข้ามสะพานสีขาวไปครับ ซึ่งเราจะไปอีกโซนหนึ่งนะครับซึ่งโซนนี้ก็จะมีบ่อน้ำอยู่ด้วยนะ ไปครับไปครับ โอ้อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นบ่อน้ำนะเพื่อนๆนี่เราก็เป็นทางเดินไปแบบนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูบ่อน้ำก่อนนะ โอ้บ่อน้ำเป็นสีฟ้าเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยจริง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 มีปลาด้วยนะ บ่อน้ำเขาฟ้ามากเลยนะแล้วก็มีน้ำพุอยู่ตรงนู้นครับ
ว้าว
สุดท้ายของลำธารเราก็จะไหลมาด้านนี้ โอเคครับไป
Okay.
ตามเจ้าเปาไปต่อนะครับเดี๋ยวเจ้าเปาจะพาไปดูน่าจะเป็นบ้านของเจ้าของที่นี่นะครับ ฮึบ เฮ้ยมีรถแมคโครด้วยเดี๋ยวดูกันเฮ้ยอันนี้รถแมคโครของจริงนะ จะเป็นรถแมคโครของจริงเลยนะเพื่อนๆ คันใหญ่มาก เราก็กำลังขับแมคโครอยู่นะครับอ๋อ ชะเดินชะเดินชะเดินชิงโอ้โห นี่คือที่ขับแมคโครครับเพื่อนๆดูครับ อ๋อ ใหญ่เต็มๆครับ นี่รถแมคโครของจริงเลยนะคันนี้ นี่อันนี้รถที่เจ้าเปาเคยถ่ายรูปครับ นี่น้องหมาน่ารักอยู่ตรงนี้นี่ฝั่งนี้นะเขาเอาพวก วัชพืชนะครับมารวมกันเพื่อทำปุ๋ยหมักครับ เพื่อนๆเดี๋ยว เราจะไปดูที่เล้าเป็ดกันนะเดี๋ยวเจ้าเปาพาไปครับ
Okay.
วิ่งตามทางไปนะ ไปครับเฮ้ยเจ้าเปา เราเจอบ่อน้ำลึกลับเข้าอีกแล้วว่ะ เพราะจำได้บ่อน้ำอันเนี้ย ที่มีมือซอมบี้ออกมา โอ้ดิจริง ไป นี่บ่อน้ำอยู่ตรงนู้นนะเพื่อนๆเฮ้ย อ้าว <laughs> โถ่ เราก็นึกว่าเป็นบ่อน้ำลึกลับ ที่ไหนได้ไม่มีอะไรเลย นี่ฝั่งนี้จะเป็นเล้าเป็ดนะเดี๋ยวให้เจ้าเปาพาไปครับ ไปครับ นี่อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นเล้าเป็ดนะ นี่ก็จะมีเป็ดครับนู้นตรงนู้นมีเป็ดหัวจุกเลยนะเนี่ยเจ้าเปา โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะเพื่อนๆนะแต่เดี๋ยวเราพาไปดูที่ทิวสนอีกหนึ่งรอบนะครับ
Okay.
ซึ่งทิวสนที่นี่สวยมากครับเอาแย่แล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ย G-Man Skibidi โอ้โหวิ่งไปนู่นแล้วไปรอไฟแล้วเราก็กันดิ เฮ้ยไปเราวิ่งไปหลบที่รถไฟกันนะ ไปตามเจ้ามาไปแล้ว เฮ้ยเกือบไม่ทันเลยอะ โอเคครับก็หลังจากที่เราวิ่งไปทั่วฟาร์มมาแล้วครับเราก็มาแวะ ทานอาหารกันครับนี่
Okay.
ของโปรดเจ้าเปาครับก็คือนักเก็ตครับ แล้วก็ข้าวไข่เจียว ส่วนของคุณพ่อนะครับเป็นนี่ข้าวกะเพรากับไข่ดาว คุณแม่เป็นข้าวไข่เจียวทรงเครื่องเหมือนกันครับ แล้วก็มีอันนี้ครับอร่อยมากครับ โกโก้ บ้านไร่ในลุ่งครับ ไงเดี๋ยวให้เจ้าเปาพักทานอาหารก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับเพื่อนๆโอเคกินเลย ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านไร่นายรุ่งเป็นไงครับสนุกไหมเจ้าเปา
ไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ครับไปเลย